สิ่งที่ต้องทำสองอย่างเพื่อความสำเร็จ หนึ่ง ให้คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าสิ่งใดที่คุณต้องการอย่างแท้จริง สอง ให้คุณออกไป ให้ออกไปให้มากพอ ให้คุณลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสอดคล้องกับความสำเร็จที่คุณต้องการ และคุณต้องให้ให้มากพอเพื่อรอระยะเวลารอคอยที่มันจะส่งผลให้มันเกิดขึ้น เหมือนวันนี้คุณปลูกพืชอะไรก็ตาม ทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อมันจะส่งผลลัพธ์ให้คุณเห็นต่อหน้าคุณ และสิ่งไหนก็ตามที่คุณให้ออกไปส่งออกไป แล้วคุณมีความสุขในทุกๆวัน นั่นมันคือราคา ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ที่คุณส่งออกไปนั้น มันจะมีราคาและเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณมากขึ้นเท่านั้น วันนี้คุณให้อะไรออกไปแล้วคุณมีความสุข ก็เท่ากับว่าคุณได้ส่งคลื่นพลังงานดีๆ ส่งสิ่งดีๆออกไปให้กับผู้คน คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวเราเช่นเดียวกัน และสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันส่งออกในทุกๆวัน มันก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของตัวคุณเช่นเดียวกัน วันนี้ให้คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ค่ะ สิ่งที่คุณต้องการนั้นมันคืออะไร และคุณให้ออกไปในสิ่งที่มันสอดคล้องและเชื่อมโยงถึงความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณก็จะสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าไว้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ